สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับเก็ตแล้วสิแล้วนะครับ มื้อนี้เฮาก็สิพามาทำชั้นวางรองเท้านะครับ นี่ครับ เศษไม้ เศษไม้ที่เราเก็บมานี่ นี่พวกนี้ เศษไม้ จะทำชั้นวางรองเท้านะครับ เดี๋ยวประกอบก่อน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่ก็ได้หนึ่งชั้นแล้วครับ ได้ชั้นหนึ่งแล้วครับนี่ ชั้นหนึ่ง ระดับชั้นหนึ่งเลย แล้วก็วางรองเท้าได้ ทดสอบก่อน พอดีเลยนะครับ เหลือเนื้อที่ เอาเนื้อที่ไปใช้ประโยชน์อีก สมมติว่าเป็นคู่ใหญ่เนาะ คู่ใหญ่กับปั๊บ รองเท้า เอา ตัวนี้ก็สิตั้งชั้นบน เบิ่งเลยพี่น้อง เศษไม้ครับ เศษไม้ เศษไม้เฮาหลายแฮงพุ้น เก็บไม้เก็บหยังมา มาเฮ็ด เดี๋ยวเฮ็ดแล้วอีกชั้นหนึ่ง จั่งสิถ่ายให้เบิ่งอีก เอาเด้อครับ ครับ เป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม้ก็เก็บเอาข้างถนน นี่ครับ เป็นไม้กอง ตัวนี้ก็เสามันนี่ก็เป็นไม้ไอ้ยูคานะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิลองเอารองเท้าวางลองเบิ่งครับพี่น้อง ลองวางแล้วก็ตามภาพนี้เลยครับพี่น้อง เป็นยังไงครับ นี่ครับ ชั้นวางรองเท้าครับพี่น้อง โอเคเลยเนาะ ได้อยู่เด้ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์หน่อยครับ DIY ครับ เก็ตแล้วสิ DIY